ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งงานอลังการงานมะเขือเทศนะครับพี่น้องใหญ่สุดในภาคอีสานได้ได้ครับในประเทศบ่จักพุ่นนะต้นเดียว สี่พัน ลูกเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของเมืองอุบลนะครับพี่น้องครับ ต้นเดียวคอนๆนี่สร้างมูลค่าให้มากมายนะครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเห็นนะครับแล้วก็นำไปลองปลูกเบิ่งนะครับ ต้นเดียวนี่สิสร้างมูลค่าและรายได้เสริมให้พี่น้องนี่แบบบ่ธรรมดาเลยนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับเฮาหาเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางพุ้นพูดนะครับเจ้าของสวนเพิ่นครับสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวศักดิ์ศรีครับ
โอ้ยอลังการป่าติโถครับอ้ายมันคือโพดคือเหลือแต่ต้นเดียวคอนๆ
เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลด
ไอ้ต้นนี้ต้นเดียว
ต้นเดียวครับเบิ่งเอาโลดต้นเดียวต้นเดียวอีหลีอีหลี
ครับ โอ้ย พี่โบนะครับพี่โบวรพันธ์นะครับวรินทร์ชำราบเนาะอ้ายมองนี่เนาะ
แมนครับวรินทร์ชำราบบ้านเฮาครับผม
ครับวรินทร์ชำราบอุบลราชธานีขัวไม้แก่นนะครับแถวๆนี้
ครับ
โอ้ยต้นเดียวอยู่ดีต้นนี้อ้าย
ต้นเดียวอีหลีเบิ่ตัว
ครับ
แต่เขาเจ้ามาเบิ่งเนี่ยเขาเจ้าเบิ่งในคลิปเพิ่นก็ว่าเห็นหน้าผู้เบาเพิ่นว่าเออ
โอ้ย
บ่เชื่อแล้วดอก หน้าแล้วบ่เป็นตาเชื่อ
เนาะทั้งนอกนี่มันบ่มีอีหยังเลยได้ครับนี่มันมีแต่เครือมันไหลมาเลย
อืม
เป็นสายพันธุ์อีหยังครับอ้ายครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่
คือคักแต่ ครับ
ขออนุญาตพูดไทยนะครับผมแต่พูดลาวมันไม่ถ่องเท่าไหร่
ครับ อ่าโอเคครับ
มันเป็นพันธุ์ใหม่ของอาจารย์บุญส่งเอกพงศ์นะอาจารย์เป็นนักวิวิวิจัยมะเขือเทศและพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม
มะเขือเทศถ้าเกิดเคยได้ยินครับว่ามะเขือเทศหนึ่งต้นสี่พันลูกเนี่ยเป็นโปรเจกต์ของอาจารย์นะครับผมที่ปลูกอยู่ในมออุบล
ครับ ครับผม
แล้วก็อาจารย์กับผมเนี่ยไปขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์บุญส่งแล้วก็ อาจารย์เพิ่นก็เลยว่าเอ้ยมันพอมีอ่ะจริงๆคือบ่เป็นบ่เป็นเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นเด็กจุลชีวะ
ครับ
ฉะนั้นชอบการทดลองก็เลยไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ครับ ผมอยากลองปลูกแนวนี้นี่อาจารย์ก็ทดสอบอยู่เออมันพอจะมีความรู้ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เข้าใจเรื่องหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเกษตรเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันวัดค่าได้
ครับผม
มันทำซ้ำได้นะครับมันมีหลักการและเหตุผลใส่ตัวนี้เลยเป็นอย่างนี้ขาดตัวนี้เป็นอย่างนี้มันบอกเราได้ครับแต่บางทีห้องกับแค่บ่หูแค่นั้นเองดังนั้นก็เลยต้อง
อ๋อ
พอจะปลูกแบบนี้ก็ต้องมีการไปเรียนรู้กับอาจารย์ครับอาจารย์ก็ให้ความรู้มาเรื่องสายพันธุ์
ครับ
บ่แม่นว่าพันธุ์ทั่วไปจะทำแบบนี้ได้ เราศักดิ์ศรีดูเบิงบอลยอดมันเด้อเรียกว่ามันเป็นพันธุ์ทอดยอด
ครับ
ยอดมันจะเลื้อยไปได้เรื่อยๆแล้วเลื้อยไปถึงไหนก็ดอกถึงนั่นผลถึงนั่นเห็นป่ะครับเนี่ย
โอ้
เห็นป่ะเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้ยังมีโอกาสที่ออกมาได้หลายกว่านี้อีก
ออกไปเรื่อยๆจนกว่าอากาศยังถ้าอากาศยังอากาศยังเย็นอยู่นะ
ครับ
คราวนี้ตอนนี้ก็จะแบบกะปลูกให้มันอ่า เยอะตอนหน้าหนาวอย่างนี้เพราะว่ามันชอบอากาศเย็นด้วยเพราะว่า
ครับ
อ่าพ่อแม่พันธุ์มันผสมมาหลายสายพันธุ์แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งที่สำคัญคือมันชอบอากาศเย็น
ครับผม
มะเขือเทศเนี่ยมันชอบอากาศเย็นมันจะโตได้ดีมาก ก็อย่างที่เห็นนี่แหละตัวนี้จากตรงนี้ถึงตรงนู้น
อืม โอ้นะครับ
หกเมตร
หกเมตร
หกเมตรกว่า
โอ้ยครับพี่น้องครับ
หกเมตรยี่สิบแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้โห สามารถปลูกได้ทุกภาคบ่ครับไอ้
อันนี้ยังไม่แน่ใจครับอันไหนบ่มีข้อมูลก็บ่บอกว่ามันปลูกได้ทุกภาคแต่ที่แน่ๆคือหนึ่ง ถ้าอากาศอากาศเย็นได้จะได้ผลแบบนี้นะอันที่สองคือ
ครับ
ควบคุมเรื่องโรคแมลงได้ ก็จะได้ผลประมาณนี้แต่ว่าถามว่าปลูกได้ทุกภาคไหมไม่กล้าบอกเพราะว่า
ครับ
เราเพิ่งทดลองอยู่ในอีสานอย่างเดียวตอนนี้ก็จะมีหลายหลายคนอยากอาสาเอาไปทดลองอยู่นะผมก็จะ
ครับผม
แต่ก็ต้องบอกว่ารอเมล็ดพันธุ์ก่อนเอ้าเป็นยังพี่ทำไมได้มาคนเดียว เพราะว่าเราต้องทดลองปลูกดูก่อนให้มันมั่นใจว่ามันปลูกในสภาพแบบนี้ได้ ไม่มีโรงเรือนนะครับมีหลังคาเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันปลูกได้ฉะนั้นเราทำเพื่อให้คนอื่นเอาไปทำต่อได้มันก็ต้องง่ายๆหน่อยบ่แม่นว่าไปใส่โรงเรือนแบบกางมุ้งอย่างดี มีระบบทุกอย่างพร้อมตัวนี้คือไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมโรงเรือนไม่มี
อืม ครับ
มุ้งล้อมรอบนะมีแค่หลังคากันฝนหน่อยเพราะว่ามันต้องปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาว เลี้ยงต้นอยู่ประมาณสองเดือนกว่าๆ แล้วก็ให้ติดผลช่วงพฤศจิกาถึงตอนธันวามันก็จะได้ผลประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
มันต้องมีการวางแผนด้วยมันว่าพี่หนูหนูซื้อเมล็ดพันธุ์วันนี้ไปนี่พรุ่งนี้มันจะได้อย่างนี้ไหมบอ
ครับ
<laughs> บอกได้ว่าบออันนี้ไม่ขายฝันนะผมบอกตามตรงนะ
ครับ
คือมันต้องอาศัยฤดูกาลอาศัยระยะเวลาอาศัยการดูแลด้วยเรื่องระบบก็มีส่วน บางคนแบบ
อืม
พี่ เอาแบบไม่ต้องเติมออกซิเจนได้ไหม
ครับ
อยากได้แบบนี้แต่ไม่ทำแบบนี้มันจะได้ไหมครับ <laughs> แม่นบ่
อ๋อ
แต่นั้นมันก็มีหลักการวิธีการของมันอยู่
ครับ ไอ้ต้นเดียวนี่พี่โบปลูกแบบไฮโดรโปนิก
แมนครับไฮโดรโปนิกอยากเบิ้งยี่บ่เดี๋ยวจะรื้อให้ดู อันนี้เล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนตัวนี้เป็นการปลูกในระบบไฮโดรโปนิกเนาะ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้อายุอ่าประมาณปลูกเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหา
ครับ
สิบเอ็ดสิงหาสิบเอ็ดกันยาสิบเอ็ดตุลาสิบเอ็ดพฤศจิกาสิบเอ็ดธันวาครบสี่เดือน
ตอนนี้อายุ สี่เดือน
สี่เดือนกว่าๆที่เอา
โอ
กว่ากี่วันเอาประมาณสี่เดือนครึ่งกันแล้วกัน
้ย สี่เดือนยังงามอยู่ขนาดนี้ยัง
อืม
แสดงว่ามันมีอายุที่ค่อนข้างที่จะยาวนานมาก
เคยทำได้อยู่ที่เก้าเดือนครับต้นที่เคยทำได้อยู่เก้าเดือน
ๆโอ้ เก้าเดือน
เลี้ยงต้นประมาณสี่เดือนแล้วลูกเริ่มแดงหลังจากแดงเสร็จแล้วก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆอย่างต้นนี้
ครับ
มันเก็บไปแล้วนี่เห็นไหมจดข้อมูลแบบดีนะ <laughs> จดให้เห็นเห็นเลย
อันนี้เก็บรวมรวมชิมหรือยังครับเนี่ย
ยังบ่ร่วมซิมเจ้าซิมกันกี่กิโลนึงเนี่ยไปเบิ่งเลยนะ
<laughs> กิโลหนึ่ง สิบสองกิโลไปแล้วตอนนี้ที่เก็บ
สิบสองกิโลครับ
โอ้โห
สิบสองกิโลไปเรียบร้อยครับ
อาไอชิมไอคนที่มาเข้ามาในสวนมาชิมไม่นับเลย
ไม่ไม่ได้นับครับไม่ได้นับ เพราะว่า จริงๆไปนับอย่างนี้แล้วเขาชิมไปแล้วใครมาชิมก่อน <laughs> เอามามัดก้อนเหมือนบ่ได้ครับผมแล้วก็ให้เขาชิมไปครับแบ่งปันกันไป
ครับ อ๋ออันนี้เฉพาะที่เราเก็บจำหน่าย
อ่ามีจำหน่ายบ้าง เพราะว่าอย่างที่จะจำหน่ายนะอย่างอย่างลูกบาวศักดิ์ศรีบางคนมาเห็นพี่คือพวกเก็บมันแดงแล้ว
ครับ
อย่างมันแดงเนี่ยเราจะไม่เก็บหมดทั้งพวงนะครับอย่างตัวนี้มาดูได้อย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับ
ครับ
มันจะมียังเขียวอยู่ยังส้มอยู่นะไอ้พวกที่แดงข้างบนเนี่ยเก็บไปหมดละ
อ๋อพวงนี้
ฉะนั้นเราจะเก็บเฉพาะตัวที่มันสุกจัดมันจะเนื้ออร่อย
ครับผม
อ่าไผ่มาถึงจังหวะบางคนมาเดินมาแบบชิมหน่อยว่าแต่มาดึงตัวนี้ก่อนอ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมเปรี้ยว เปรี้ยวเลย
อ๋อ
มันต้องให้มัน
สีมันต้องเป็นยังไงอ๋อข้างบนนี่เหรอจะสุกก่อน
ต้องสีแดงอ่ะตรงข้างในนี่คือแบบไปหมดแล้วนี่พวกนี้ไปหมดแล้วนี่มันสุกแล้วมันไปแล้วนะครับผม
อ๋อมันจะสุกข้างโคนก่อนแล้ว
แมนครับผมมันจะสุกทั้งทั้งตรงโคน
ข้างบน
นี้ก่อนแล้วก็ไล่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 ลงมา
โอ้
มันจะมีบางพวงอ่านตัวนี้จะเห็นชัดนี่ตัวนี้จะเห็นหน่อยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ประมาณนี้ อย่างตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้เต็มยังเต็มพวงอยู่เนี่ยตัวนี้ยังไม่มีใครมาเปิดซิงนะครับผมตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ
มันจะแดงจากข้างบนลงมาข้างล่างเห็นไหมจะเห็นหมดเลยทุกระยะมันเนี่ย
ครับ
อ่าเวลามันสุกจัดจะเป็นอย่างนี้ มันจะแตกมันปริ อันนี้เนี่ยอยากให้คนมาชิมแบบนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าบ่หูลูกค้าบอกเฮ้ยพี่มันเสียหายแล้วผลมันแตกแล้วอันนี้แหละของดี
ครับ
<laughs> เพราะมันมันสุกจัดเปลือกมันจะบางแล้วมันก็แตกง่ายนะก็จะเป็นตัว ที่เอ่อตัววัดผลแบบง่ายๆเห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งแต่ว่าทีนี้พอเราจะเก็บเราจะเก็บพวกอย่างนี้นี่ที่ยังไม่แตกเนี่ย
ครับผม
เก็บไปเงี้ยเนี่ยตัวนี้ก็จะหวานเนี่ยเก็บไปมาสักสี่ห้าลูกต่อจากตัวที่แตกอย่างเงี้ยมันก็จะเหลืออยู่อย่างนี้บางคนบอกพี่คือพวกเก็บไปหมดเก็บไปหมดมันยังไม่สุกแล้วมันก็จะเปรี้ยว
อ๋อมันต้องมีวิธีการ
นะครับ มันต้องมีวิธีครับโมเมนต์ยางมากปุ๊บเห็นแล้วแบบดึงพวดอ่ะเปรี้ยวไอ้คือสมเนี่ยแต่ว่าบอกเขือเทศหวานมันก็ต้องเลือกให้เป็นด้วยครับ
อ๋ออายุของมะเขือเทศก็สำคัญ
ใช่ครับผม
มันใส่ตำบักหุ่งได้อยู่บ่ครับถามหน่อยครับ
ได้ได้ได้ จะตามมาคงก็ได้แต่มันก็ต้องเลือกให้เป็นเนี่ยอาจจะได้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆแบบนี้
อ่าครับ
ได้เปรี้ยว ถ้าไปใส่สลัดหวานๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ
พวกนี้ได้ ฉะนั้น
แสดงว่าประโยชน์มันเยอะสิพี่โบ
ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะ
ตำบักหุ่งก็ได้ใส่สลัดก็ได้กินซื่อๆ
ตำหง ได้ เจ้าก็กินแล้วตัวมันเป็นยังไงสัน
<laughs> โลนึงครับมื้อนี้
แม่นบ่ อืม รสชาติได้อยู่รสชาติได้อยู่
ครับพอผมเห็นมันหลายแล้วมันบ่เหม็น
แล้วที่สำคัญถามเราสักทีก่อนค้นชิมเนี่ยเป็นยังไงกลิ่นมันแรงไหม
ไม่มีกลิ่นมันจะเหมือนกับเรากินผลไม้หอมๆนิดหนึ่งครับ
เจ้าบ่ต้องเบ้าเวอร์เจ้าบ่ต้องเบ้าเวอร์เอาตรงๆเอาตรงๆบ่ต้องอวยกัน
<laughs> ผมกินไปโลนึงอะเด้นี่
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับแต่เสื้อบาวสักสีกับเสื้อ
<laughs>
<laughs> กับเสื้อแล้วได้เพราะว่ากลิ่นมันจะน้อยทุกคนที่มาชิมบอกอุ้ย
กลิ่นมันน้อย
กลิ่นมันน้อยเนอะพี่ เพราะผมเป็นผมเองเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ชอบมะเขือเทศ ไม่ชอบมะเขือเทศเพราะมันขิว
ครับ
แต่หลังๆไปชิมงานมะเขือเทศหวานทานสดอุบลราชธานีเนี่ย ของทีมงานสีไทยออร์แกนิก ของไทยทีมงานของมอบนผมเอ้ยเอ้า เปิดโลกเลย
ครับ
เอามะเขือเทศกับมีแนวนี้น้ำตัวดิ
มะเขือเทศแซ่บ
มันไม่ มันมันบ่ฉุน
ครับ
แล้วก็มันหวานด้วยยิ่งไปปลูกในดินยิ่งจะหวานอร่อยกว่านี้อีก นี่ปลูกในน้ำมันก็ยังมีความฉ่ำน้ำ แต่ได้ในปลูกในน้ำเนี่ยมันเรียกว่าได้ความอลังการ
โอ้ยอลังการครับเนาะอ้ายเนาะ
นะครับผม เบิ้งเอาโลดเบิ้งเอาโลดครับบ่เป็นภาพ
ครับ
เอ ไอ บนภาพตัดต่อเอาเบิ้งเอาโลดเฮ็ดบ่เป็นดอก
นี่เนาะครับเนาะ
อืม
ของแท้ทั้งเบิดเลยเนี่ย
เบิ้งเอา จักแต่บ่แท้ละกินจนนั่นแล้ว
มันมีโอกาสสิขยายภูมิได้ใหญ่กว่านี้บ่ครับตอนนี้
เท่าที่ดูคือมันก็ไต่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่ช่วงนี้
ครับ
มันก็ไต่ไปเรื่อยๆอย่างที่น้องเห็นตะกี้เนาะ
ครับผม
มันสิย่างออกไปเรื่อย
อ๋อ
ๆแต่ถ้าเกิดอากาศร้อนมานี่กำลังตอนนี้กำลังเตรียมระบบทำหัวพ่นหมอกให้เขา
ครับ
ติดหัวพ่นหมอกเพื่อลดความร้อนอ่าเพื่อลดโรคและแมลงไอ้พวกเพลี้ยไฟพวกนั้นเนาะเพราะมัน มันไม่ค่อยชอบความชื้นเท่าไหร่เราก็ต้องเข้าใจต้นไม้ด้วย บางทีก็ต้องหาความรู้มาเพิ่มอีก จากคณะเกษตรไม่พอก็ต้องไปถามพวกกีตะด้วยเรื่องความของแมลงต่างๆมันชอบสภาวะแบบไหนอย่างเช่น
ครับ
บางทีที่เห็นไอ้เหลืองๆกาวเหลืองๆเนาะ
อ่ากาวเหลืองๆผมเห็นอยู่อันนึง
เออ เนี่ยกาวดักแมลงกาวล่อแมลงเนี่ยจะมาตั้งไว้ข้างนอกนะครับผมบอมาไว้ทางในเด้
เพราะอีหยังครับ
เอาไว้ทางในคือมันกระเจิญเข้ามาทางในไงแม่นบ่ล่ะ
โอ
เอามาดักอยู่ข้างนอกนี่แหละมาเห็นว่าอุ้ยผลไม้สุกหรือเปล่าว่าเหลืองๆมันกระบา
้ ครับ
มาแม้กระทั่ง
จิ้งจก
ตัวนี้ดีตัวนี้ดีก็จะมีตรงนี้ติดไว้รอบๆต้นไม้เพื่อเป็นด่านแรกในการดักจับแมลงก่อน
<laughs> ครับผม
ก็เราใช้ชีววิธีด้วยไม่ได้ใช้สารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงที่เป็นสารตกค้างด้วยความว่ามันสำคัญคือเราปลูกไว้กินเอง
ครับ
เราปลูกไว้กินเองพ่อชอบแม่ชอบหลานชอบพี่ชอบน้องชอบเพื่อนๆชอบแล้วก็มาแบ่งปันกันเพราะว่าเอาจริงๆหลักสิบกิโลเนี่ยผู้หนึ่งก็ถือไปผู้ละโลมันก็หมดแล้ว
ครับผม
นะครับมันก็ไม่ได้หลายปานไหนเพราะว่าเราปลูกเพื่อเป็นการทดลองเพื่อเผยแพร่ให้ว่าเฮ้ยมะเขือเทศของไทยก็มีแบบนี้ด้วยและนักวิจัยของเราก็ไม่ได้ธรรมดา
ครับ
คิดค้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์มะเขือเทศได้ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็อย่างที่เห็นนี่ครับก็เป็นแปลงทดลองของอาจารย์ด้วยครับผม
เป็นแปลงทดลองของอาจารย์บุญส่งมออุบล
ครับอาจารย์ก็มาดูอยู่อาจารย์เพิ่งมาตรวจการบ้านอาจารย์บอกอยู่ว่าเอ๊ะพันธุ์นี้มันจะไปต่อได้หรือเปล่าอาจารย์ก็มาตรวจการบ้านกับทีมงานก็มาดูแล้วเออความหวานใช้ได้เรื่องความทนทานใช้ได้นะเรื่องความหนกใช้ได้อาจารย์ก็อ่ะให้ผ่านอนุมัติชื่อเลดใจแอน
ครับ อ๋อ เลดไจแอน
ชื่อว่าน้องยักษ์แดง <laughs> ยักษ์บอลเหรอเจ้าวา
ยักษ์แดง
เออยักษ์แดงเลยล่ะ
โอ้
ยักษ์อีหลีบอ
เหมาะสมกับชื่อแฮงเพราะว่ามันใหญ่เนาะ
หมอบอหมอบอหมอบอ
มันปุ่มใหญ่อะ
ใหญ่อยู่เด้ สี่คูณหกอะมันซ้ำรถคันหนึ่งใหญ่กว่ารถคันหนึ่งมั้ง
โอ้ย ใหญ่กว่ารถผมพู้นนะครับ
รถรถมันมันกว้างประมาณสองเมตรเนาะ
<chuckles> แม่น ๆ ครับ
ยาวประมาณสี่ห้าเมตรเนาะตัวนี้มันหกคูณสี่อ่ะ
ครับ พู้นนะครับ หมากมันโอ้ยโพดอีหลี
อืมมาไปสุดพุ่นละ อย่าให้ย่างทำเมื่อยล่ะ
เอามี มีอันนั้นบ่บัดนี้
<laughs> มีอย่างไหน
เมล็ดพันธุ์ตรงนี้อาจารย์เพิ่นผลิตออกมาอยู่บ่ครับ
มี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 ก็อย่างที่บอกว่าคืออาจารย์จะให้ผมมาลองก่อน
ครับ
ถ้าลองแล้วมันได้ผลดีมันปลูกภายนอกนี้ได้อาจารย์ก็ตอนนี้อาจารย์กำลังทำเมล็ดอยู่
อ๋อ
ตอนนี้เปิดจองเมล็ดอยู่
ครับผม
ทักไปจองที่พันดีฟาร์มได้นะผม
ครับ
ไปยังมัดจำไว้ก็ได้ตัวนั้นจะเขียนชื่อที่อยู่สอดซองเหลือเมล็ดพันธุ์มาปุ๊บส่งให้เลย
โอ
นะครับผม้ ก็ใครอยากได้ก็ไปทักที่พันดีฟาร์มเดี๋ยวฝากบ่าวศักดิ์ศรีขึ้นขึ้นอันนั้นให้
ได้ครับ ผมสิขึ้นไว้แต่ตอนต้นไว้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งเลย
อ่าฮะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังยังบ่มีขายเลยเพราะว่าเราต้องมาลองซะก่อนว่ามันปลูกได้อีหลีบ่เนาะบ่แม่นว่าสิเอามาเป็นสร้างกระแสอย่างเดียวคือมันต้องปลูกได้ให้เห็นภาพอย่างนี้ด้วย
ครับ ครับผม
ถึงจะเอาออกเมล็ดมาขายเมล็ดมีขายแน่นอนรอก่อนรอเมล็ดพันธุ์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่มีแน่ๆเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ ครับแต่ว่าตอนนี้เปิดจองไว้
แมนครับจะได้ไปอาจารย์ครับตอนนี้ยอดจองมาประมาณ สองร้อย สามร้อย ชุดแล้วนะครับอาจารย์
อืม
ผมขอเพิ่มหน่อยให้แฟนคลับผมหน่อยจะเป็น exclusive เลยนะเอาก่อนเลยไปล็อกกับไปเฝ้าหน้าบ้านอาจารย์ก่อนมูเลยนะ <laughs> ย่านบ่ได้ย่านบ่ได้เพราะว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนอยู่ตามอาจารย์มา
ครับ
เขาก็จองด้วยนะครับจองด้วยนะครับมาก็ประมาณหลายร้อยชุดละ
โอ้ยแม่นอยู่ดอกครับ
เดี๋ยวจะไปบอกอาจารย์เพิ่นอาจารย์ได้มีกำลังใจเก็บเมล็ดพันธุ์
เนาะ
<laughs> ตอนนี้กำลังผสมเมล็ดพันธุ์อยู่ตอนนี้ <laughs> รอเก็บเกี่ยวอยู่
โอ้ไทเฮ็ดไททำก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นอิหยังที่มัน
อยากสิบอกให้ฟังว่าแปลงทดลองอาจารย์ที่คัดสายพันธุ์นั้นมีประมาณร้อยกว่าต้น
ครับ
แล้วก็ปลูกเรียงกันเลยนะครับปลูกเรียงกันบางต้นดกมากดกกว่านี้อีก ดอกนี่เยอะมาก
โอ้ ครับ
แต่บ่ติดหน่วย มันต้นฮ้อนบ่ได้
อ๋อ
บางต้นก็แบบติดหน่วยอยู่ แต่ว่าอ่อนแอเป็นโรคง่ายก็ตัดทิ้งครับผมไปดูนี่คือแบบว่า อาจารย์ในแปลงอาจารย์เนี่ยคัดได้ไม่กี่ต้นที่จะมาทำพันธุ์ต่อนะครับผมฉะนั้นความยากของการคัดเมล็ดพันธุ์ไม่ธรรมดาแล้วก็ มันบ่แม่นได้เฮ็ดได้มือนี้มือเดียวอย่างวันเนี้ยทดลองปลูกเสร็จปุ๊บ อาจารย์ส่งผลว่าเอ้ยอาจารย์มันมันใช้ได้มันได้ผลดีแล้วอาจารย์ก็ไปทำพันธุ์อีกก็อีกหลายเดือนกว่าจะได้ได้ได้ลูกมันออกมาเนาะ
ครับผม
ฉะนั้นมันก็จะช้าหน่อย นะก็ต้อง ต้องรอนิดนึงบางคนใจร้อนพี่อยากได้ตอนนี้เลย <laughs> มันบ่ได้ <laughs> ถ้าอาจารย์มีสักคนถามผมนี่แฮงอยากขายเนาะขายก็ได้เงินเพราะยังบ่อยากขายเป็นบ่
ครับ
เออ
อ๋อ แล้วก็จะให้ปลูกตามฤดูกาลด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม
มันจะได้แบบงามๆเหมือนของพี่โบที่ปลูกอยู่ในขณะนี้
ครับ
นะครับ ถ้าปลูกได้ตามฤดูกาลก็อยากให้มาเบิ่ง อ่าสำหรับบุคคลทั่วไปที่อยากเข้ามาเบิ่งอ่าอยู่พันธุ์ดีฟาร์มนี่ พี่พี่เปิดสวนแนวใดครับพี่โบ
เปิดสวนอยู่ครับก็ทักมาก่อนก็ได้เพราะบางทีผมไม่อยู่บางทีก็ออกไปบรรยายนั่นนี่บ้างนะครับ
ครับ เดี๋ยวก็ทักมา
ลืมลืมลืมเอเอิ้นเราสักทีมาเบิ่งว่าความหวานมันเป็นซำไหนเนาะ
เดี๋ยวก็ทักมาตามเบอร์เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้
ครับผมทักมาตามเบอร์ได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ตั้งแต่ต้นๆเลย เป็นยังไงอ้ายครับ ความหวานครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องมือวัดความหวานนะครับผม
แม่นไหมครับ
อ่า
ใส่เข้าไปเมื่อกี้
น่ะ เก้าจุดห้า
โอ
เก้าจุด้ห้า นี่หมายถึงว่ามีน้ำตาล เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ถ้าเกิดเราเลือกลูกได้ถูกก็จะประมาณนี้
ครับ
ถ้าเกิดเอาทิ้งให้ลืมต้นสักหน่อยแช่ตู้เย็นก็จะหวานกว่านี้อีก
สวรรค์ตัวนี้
อ่าแต่ถ้าเกิดเลือกลูกเปรี้ยวบอกไม่มีปัญหาครับอย่างนี้เปรี้ยวแน่นอนนี่
ไปใส่ตำฮวงเนาะ
สมเลยเออ
โอ
ถ้าเอาทั้งพวงเงี้ยเอาตัวนี้ไปใส่ตำบักหุ่งตัวนี้ไปกินกับสลัด
้ ครับ
ได้
โอ้
แล้วแต่คนชอบเลยครับ
ครับ แล้วแต่คนชอบ ต้นเดียวคุ้มนะครับ นี่เป็นมะเขือเทศ
อืม
พันธุ์เรดไจแอนท์พันธุ์ใหม่ของเมืองอุบลล่าสุด
ครับ
สี่พัน ลูกโปรเจกต์นี้นะครับ
กินแล้วก็ขั้นเขียวเพราะว่ามันต้องมาตัดแต่งนะครับอย่างเงี้ยอย่างกลางวันอย่างเงี้ยก็มีเวลาว่างมาตัดแต่งนะผมเรียกมันว่า ตอนแรกเรียกว่าบอนไซยักษ์
ครับ
อ่าบอนไซกินได้อย่างเงี้ย เพราะว่าคือมันต้องมาตัดแต่งอย่างนี้แหละครับบ่เป็นว่าปลูกเอ้ยถิ่มไปซื้อๆมันก็สิงามโหลดเด้มันมันต้องดูแลด้วยอย่างใบที่มันแก่เนี่ย
อืม
อย่างใบที่มันแก่มันหนามากเรามาตัดทิ้งนะผมเห็นแล้วก็แบบขั้นแขวนะ
โอ้ ครับอ้าย มันก็เพลินดีคือกันเนาะเป็นการดูแลเนาะ
อ่ามันก็เพลินดีเพราะก็เพลินดียิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆนี่มันไว้มวนตื่นเช้าๆมา
ครับ
เปิดเพลงฟังแล้วก็ ตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ไปนำนี่
โอ้
มีความสุขไปอีกแบบครับ
ครับ
แต่อย่าให้ฮ้อนนะจักหน่อยฮ้อนนี่หนีเด้อบัดนี้ <laughs> ฮ้อนนี่เริ่มบ่ม่วนแล้วนะ
เพราะว่าต้นเดียวนี่ก็คุ้มนะครับใช้เวลาอยู่กับต้นนี้บ่โดนเฮาเฮาไปสามารถเฮ็ดงานแนวอื่นได้
อ่า ใช่ครับผม แมนครับ
แล้วก็เป็นความสุขนะ
ไม่ต้องปลูกเยอะไม่ต้องปลูกเยอะครับปลูกสักต้นสองต้นก็พอแล้วพี่ปลูกอยู่สองต้นต้นข้างบนอยู่ก็ทำแบบนี้เหมือนกันเราจะเราจะซีเคยเห็นหรอตัว
เนาะ ครับ ครับ แม่นครับต้นเทิงๆก็บักใหญ่ครับคือกันอยู่เทิงดาดฟ้าครับก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะต้นนั้น
อืม แมนครับ
ครับเนี่ย
ตัวนั้นก็เอาไว้พักผ่อนตอนเย็นครับผมตอนเย็นๆก็ไปนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกไปนั่งอ่ากินข้าวใต้ต้นมะเขือเทศแบบนี้นะผมได้ตัวนั้นก็
ครับ อืม ครับโอ้ ยครับ
โอ้โหเราบรรยากาศแต่ตอนตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้แหละอยู่ได้เต็มที่ถึงประมาณห้าโมงถึงเที่ยงก็ต้องไปแล้วเพราะมันร้อนมากแล้ว
เพราะมันเริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว
อ๋อ
เอากะไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับฟาร์มก็มีหลายแบบมีหลายแนวเฮ็ดไปไปเบิ่งเฮ็ดไปเบิ่งหยังกับทีมงานเหมือนที่นี่
โอ้ ครับโอ้นี่ก็ถือว่าเป็นงาน
ตอนเช้าๆก็มาพักผ่อนประมาณนี้
งานที่
มีงานงานคืออย่างนี้
อดิเรกม่วนๆไปเลยนะครับนี่
แมนเปิดเพลงฟังม่วนๆเฮ็ดงานไป
ความสุข อยากมีเด้ครับจักต้นพอได้อวดหมู่อยู่เด้
พอได้อ่างงูเนาะใครอยู่เด้
แม่นครับผมตอนผมเทศไปถ้าอ้างหมู่ล่อหมู่เขามาหา
เออนี่แหละผมผม พี่ก็อ้างไปเรื่อยนะ
ครับ
อ้างอ้างอยู่ใน TikTok บ้างอยู่ใน Facebook บ้างนะเพราะในมูเขาอันนั้นอิสาลิน
อ๋อ เนาะแล้วก็ให้หมู่ที่บ่ได้พ้อกันโดน
เออแมน
มาหาเรา
เฮ้ยมึงมึงอยู่บ้านเนี่ยกูอยากไปดูมะเขือเทศเอายินดีครับยินดีครับมาถือกาแฟมานั่งคุยกัน
ครับ ปีใหม่นี่เปิดสวนอยู่เนาะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนปีใหม่
ครับผมครับผมเปิดอยู่แล้วแต่มือดวงดีบ่ดวงดีบางเทื่อก็แบบโดนคำสั่งด่วนก็ต้องรีบไป
ครับให้ ครับเดี๋ยวที่ให้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง
ครับ
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้คือสิสมมาภาควรเจเวลานะครับขอบคุณพี่โบที่พาชมต้นมะเขือเทศยักษ์ใหญ่มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ